สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เจอตอนนี้นะครับถ้าเกิดภาษาโบราณก็คงจะเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
ครับ
นับตั้งแต่หลังเลือกตั้งผู้ว่ามาเนี่ย มีปัญหาขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ตลอด
งานเข้า
งานเข้ากับโดยเฉพาะกับผู้บริหารพรรคนี่แหละ
ครับ
เริ่มตั้งแต่กรณีที่ถูกแจ้งความเรื่องเงินบริจาคพรรค
ใช่
ใช่ที่ว่าโดนสสของพรรคเนี่ยโดนไปกันเยอะเกือบทั้งยวงเลยล่ะคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องโดนขึ้นศาล
ครับ อ่า
แล้วอย่างล่าสุดที่มีปัญหาก็คือการปฏิรูปพรรคเรื่องนี้เป็นยังไงครับคุณสุพล
ใช่ ก็เป็นแนวคิดของคุณอลงกรณ์ พลบุตร
ครับ
นะฮะรองหัวหน้าพรรค ก็มีแนวความคิดที่อยากจะปฏิรูปพรรคขึ้นมาเพราะว่า ในคุณอลงกรณ์เห็นว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอยู่ในฐานะที่ฟงกับซุดอะนะพูดง่ายๆใช่แพ้ตลอด
สู้ เพื่อไทยเขาไม่ได้ว่างั้น ครับ
ก็มีแนวความคิดที่อยากจะ ปฏิรูปพรรคขึ้นมาเพื่อที่จะให้ก้าวทันพรรคเพื่อไทยขึ้นมา
ครับ
ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย แนวความคิดเนี้ย คุณ มันมีอยู่จุดหนึ่งคือว่าคุณอลงกรณ์เนี่ยออกมาให้ข่าวก่อน แล้วก็ทางคนในพรรคเองก็ งงว่าอยู่ๆทำไมถึงออกมาให้ข่าวนี้ก็เลยเกิดกระแส กันต่อต้านกัน
ไม่พอใจเพราะว่าในพรรคประชาธิปัตย์เองอย่างที่เราต้องรู้กันคือว่า จุดเด่นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือความแข็งของวัฒนธรรมองค์กร
ครับครับ
เรื่องทุกอย่างจะคุยกันภายในแต่เรื่องนี้คุณอลงกรณ์นำมาออก
ครับ โยนออกมาก่อน
ทำให้คนในพรรคไม่พอใจแล้วก็มีการยืมปากแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่า
อ่า
คุณชวนซึ่งเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของพรรคเนี่ยไม่พอใจ
ใช่ นะอ่า ครับครับ
จนล่าสุดทางคุณอภิสิทธิ์เนี่ยต้องควงคู่คุณอลงกรณ์ออกมา
เดี๋ยวว่า ก็มาสกัดกระแสซะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งปล่อยไปมันก็ยิ่งลามเหมือนไฟลามทุ่งอะนะก็คุณอภิสิทธิ์เองก็ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานใช่ไหมฮะบอกว่ามาแถลงข่าวนั่งคู่กับคุณอลงกรณ์ เพื่อสกัด ข่าวความแตกแยกภายในพรรค ซึ่งคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าก็ไม่มีอะไรแนวคิดนี้ก็คือว่าอยู่เป็นแนวคิดของคนในพรรคอยู่แล้วที่ต้องการจะปฏิรูปแล้วเกิดว่าแนวนโยบายไหนเนี่ย
ใช่ อ่า อ่า
ที่จะ จำเป็นจะต้องแก้ไขเนี่ยก็ต้องแก้ไขกัน นะฮะ
ซึ่งดูเหมือนว่าจะเคลียร์ได้ส่วนหนึ่งแต่ก็เหมือนกับยอมรับไกลๆเหมือนกันนะว่ามีคนที่ไม่พอใจกับแนวคิดของคุณอลงกรณ์
นะ ใช่ใช่
เลยก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ครับผม
แล้วอย่างเมื่อวานนี้ก็เป็นอีก
ล่าสุดอีกแล้ว
ปัญหาที่ประชาธิปัตย์เจอ
ครับลง
คราวนี้คนที่เจอคือตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเอง
ครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 รับคดีพิจารณาวินิจฉัยคุณสมบัติของคุณอภิสิทธิ์กรณีนี้เกิดจากเหตุการณ์ยังไงครับคุณสุพล
ต่อสองใช่ ครับ ครับ ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจาก คดี เกณฑ์ทหาร ก็โดยทางกระทรวงโดยกระทรวงกลาโหม
ครับ
มีคำสั่งถอดยศ ร้อยตรี
ถอดยศปลดออก
ปลดออกแล้วก็เป็นที่มาที่มีการยื่นคำร้อง
ครับ
ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้มีการวินิจฉัย สถานะ ความเป็นสสของคุณอภิสิทธิ์ ซึ่งโดยนี้มันก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาเป็นการเปิดประเด็นจาก
คุณจตุพร
คุณ จตุพร
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่งต่อมาได้จนถึงล่าสุดเมื่อวาน
ถึงศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูญ
และศาลรัฐธรรมนูญรับแล้ว
รับแล้ว
งานนี้ศาลรัฐธรรมนูญต้องตีความนะครับว่าคุณการถูกปลดออกคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นการกระทำทุจริตต่อหน้าที่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าทำทุจริตเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ถือว่าหมดสิทธิ์จะเป็นสสแล้วไม่ใช่หมดสิทธิ์แค่ครั้งนี้นะ
ครับ ครับ
จะหมดสิทธิ์ไปตลอดชีวิตเท่ากับคุณอภิสิทธิ์จะเป็นสสไม่ได้อีกแล้ว นั่นหมายถึงประชาธิปัตย์จะขาดหัวหน้าพรรค
หัวขาดพรรคหัวขาด ไม่เรือไม่มีฝีพายไม่มีหางเสือและทีนี้จะ ไปต่อไงเราก็ต้องมานั่งคิดกันนะ
คุณสุพลมองว่าไงถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์ไม่อยู่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์จะเลือกใครหรือว่าจะเดินหน้ายังไง
ครับ ก็ อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะของในพรรคเองเนี่ยที่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขปัญหานี้ถ้าเกิดว่าต้องมีการคิดเผื่อผมว่าตอนนี้พรรคเองก็ต้องคิดเผื่อนะ
หัวหน้าสำรอง
หัวหน้าสำรองเพราะว่ากระแสข่าวตอนนู้นก็มี เรื่องหัวหน้าสำรองมาครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ต้องมี ตอนนี้ก็
มีชื่อใครบ้างอันนี้ดีกว่า
คร่าวๆนะฮะก็มีคุณกรณ์จติกาวนิชนะฮะแล้วก็คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์
คุณสุรินทร์พิศสุวรรณ
นะ ใช่แล้วก็เผลอๆอาจจะไปยกของเก่ามา
คุณชวนหลีกภัย
ฮะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของการ ถอดตำแหน่งของคุณ
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์จริงเนี่ย ตรงเนี้ย พรรคประชาธิปัตย์คงต้องวิ่งวุ่นถือว่าตอนนี้ช่วงเนี้ยตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเริ่มเมาหมัดนะ
ครับ
เมาหมัดอยู่
ทีนี้ต้องดูว่าประชาธิปัตย์จะสามารถก้าวข้ามวิกฤตเหล่านี้ได้หรือเปล่าแล้วหากก้าวข้ามแล้วเนี่ยจะสามารถปฏิรูปพรรค เพื่อไปเป็นพรรคของประชาชนหรือไม่ก็อย่างน้อยเป็นคู่แข่งกับพรรคเพื่อไทยได้สมน้ำสมเนื้อขนาดไหนครับ